สวัสดีครับ พบกับจัมโบ้อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมพามา ดูพระบ้านครับผมพระบ้าน พอดีมี ผู้ที่เป็น เอฟ ซี โทรติดตามมาให้มาดูพระนะครับ หน้าพระก็จะประมาณนี้แหละครับผมหลากหลายมากๆ พระที่ผมเช่า